I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank. No.
ยินดีต้อนรับท่านประธาน ท่านคณะกรรมการกสทช และผู้ดูแลศูนย์ทุกท่านนะครับ ผมนายณัฐพลรัศมียิ่งมงคล เป็นผู้ดูแลห้อง USO โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ เป็นตัวแทนของกิจการร่วมค้านบิดแพนเน็ต กลุ่มที่สอง ภาคเหนือสอง วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดจากห้อง USO ของเรานะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับ ก็จะจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับแต่ละระดับชั้นนะครับ กิจกรรมที่จัดนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม coding นะครับ กิจกรรม coding คือการเขียนชุดคำสั่งให้กับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำงานนะครับ เพื่อฝึกให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาและคิดอย่างมีลำดับขั้นตอนครับ และนอกจากนี้ได้สอนให้นักเรียนรู้จักกับ Metaverse Blockchain เพื่อรองรับเทคโนโลยีที่จะมาถึงในอนาคต และยังส่งเสริมให้นักเรียน ประกวดแข่งขันในโครงการต่างๆ โครงการบอกโทษเกินร้อย ชิงทุนเกินล้าน ได้รับรางวัลชมเชยจากผู้เข้าร่วมประกวด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าทีม กิจกรรมที่สองนะครับ ก็คือกิจกรรมการจัดอบรมให้กับคุณครูนะครับ เพื่อให้คุณครูนำเทคโนโลยีไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ กิจกรรมที่สามนะครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ จึงทำให้คุณหมอนะครับ มีปัญหาในการประสานงานกับหน่วยงานข้างนอกนะครับ หรือการเข้าไปเก็บข้อมูลคนในชุมชนนะครับ ทางผู้ดูแลศูนย์ยูโซได้จัดอบรมให้ความรู้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อนำไปปรับใช้ในการทำงาน และช่วยเหลือคนในชุมชนต่อไป จากที่เราได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ในชุมชนนะครับ ประชาชนได้เกิดความสนใจอยากจะเข้ามารับบริการในห้องยูโซนะครับ แต่เขาขาดทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นผู้ดูแลห้องยูโซเองนะครับ ก็ได้จัดอบรมให้กับเขานะครับ ตั้งแต่การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น จนถึงเขาสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองได้นะครับ เพื่อนำไปสานต่อในการประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับ เป็นการจัดอบรมให้กับผู้นำชุมชน อสม เนื่องจากผู้นำชุมชนและอสมนะครับ มีปัญหาในการเก็บข้อมูลของคนในชุมชนนะครับ ข้อมูลไม่ครบบ้างนะครับ ข้อมูลสูญหายบ้าง ทางผู้ดูแลห้องยูโซนะครับ ได้จัดอบรมให้กับเขาในการเก็บข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ จากที่เราได้ลงพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานข้างนอกนะครับ ได้รับความสนใจ มีการเยี่ยมชมห้อง USO ของเรา เช่น นายกอบต ผู้นำชุมชน และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง นอกจากกิจกรรมภายในห้องแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมคือ ร่วมพัฒนาชุมชน ซ่อมแซมถนน และปรับภูมิทัศน์ในโรงเรียน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ กสทช ผู้บริหารผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นมา ทำให้คนชนบทสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ ผมนายณัฐพลรัศมียิ่งมงคล ตัวแทน กิจกรรมร่วมค้าบริดแพลเน็ต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ